สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยร้านอยู่ไหนเนี่ยเคีย
ข้างหน้าข้างหน้าก็ถึงแล้ว
แล้ว ฉันไม่เคยเป็นพนักงานเซเว่นเลยอ่ะปกติเข้าแต่เซเว่นซื้อคงซื้อของอะไรเงี้ยแล้วนายอ่ะ
ก็แค่ฉันฉันทำมาสักพักแล้วก็แค่สแกนของจับรับเงินแล้วแล้วก็รอสแกนเลยแหละ
อ๋อเหรอมีแค่นั้นเหรอ
ใช่แค่นั้นแหละ
โอ้ยฉันคุยกับคนไม่ค่อยเก่งเลยฉันเป็นอินอินอินอะไรนะอินโวยอินโวย
อ๋อนายเป็นอินโอเอโอเอใช่ไหมสวัสดีครับหัวหน้า
ไม่ไม่ใช่ละคนอันละอ๋อที่หัวหน้านายเหรอ
ใช่นี่หัวหน้าเอง
อ๋อไปนึงนะฉันกำลังเช็ดเคาน์เตอร์อยู่นะอ้าวว่าไง
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนผมที่เคยแนะนำในห้องก่อนครับ
อ่า สสสวัสดีครับพอดีว่าผมจะมาสมัครงานนะครับ
โอ้สมัครงานเหรอถนัดแนวไหนบ้างอ่ะจะได้รู้ว่าต้องการต้องทำอะไรบ้างถ้าจะเป็นหน้าเคาน์เตอร์ก็แค่เก็บงงเก็บเงินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นหลังเซเว่นหน่อยก็จะเป็นแบบทำความสะอาดมีจัดน้ำในตู้เย็นอะไรเงี้ย
เติมของอะไรเงี้ย
อ๋องั้นผมเป็นพนักงานเติมของก็ได้ครับคอยเติมของอะไรเงี้ย
อืมอยู่เคาน์เตอร์กูดูอ่ะ
โอ้มาอย่าลืมฉันลืมบอกนะว่าพนักงานเซเว่นต้องทำหลายอย่าง
อ๋อเหรอไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวเหรอ
ถึงถึงเขาจะบอกว่าทำแบบมีแบ่งหน้าที่กันแต่จริงๆเขาให้ทำทุกอย่าง
สามร้อยต่อวัน
โอ้ยโคตรน้อยเลย
อืมอ๋อเหรออ่างั้นก็ได้ฉันอยากได้เงินอ่ะฉันมีเงินทำด้วย
โอเคโอเคแต่ว่า
อ่างั้นงั้นงั้นลองสักวันหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อลองก่อนแล้วกันนะอ่างั้นเคียวยะเดี๋ยวนายเป็นไกด์เลยว่าทำอะไรบ้างก็ตารางเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผม
อ่าครับผม
เดี๋ยวฉันมาฉันจะไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง
อ่าแล้วผ้ากับแล้วฉันต้องใส่เสื้อเซเว่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวฉันเอาให้แป๊บนึงนะฉันจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ได้เลย โอ้จะได้เป็นพนักงานเซเว่นเหรอเนี่ยมีขายตุ๊กตามีขายกล่องต่างๆผลไม้ขนมเค้กโอ้ ก็เหมือนเซเว่นทั่วไปเนาะมีบงกงเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยอ๋อมีเครื่องมีเครื่องชงนมชงโกโก้อ๋อโอเคโอเค
แซมมี่ฉันหาฉันหาไม่เจอวะแป๊บนึงนะ
อ่าได้เดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันรอ
Later.
อ่าเรียบร้อยฉันอ่าใส่เสื้อเซเว่นอีเลเว่นเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยนายนี่เหมือนใส่เสื้อเหมือนฉันเลยว่ะ
เอาก็เราเสื้อเดียวกันอ่ะอ่ะ
เอาเหรอ
ไหนอย่างแรกเลยฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะเติมเติมของเหรอหรือยังไง
ตอนนี้ของมันถูกเติมแล้วเราก็แค่รอรับลูกค้าแล้วพอลูกค้ามาซื้อของเราก็แค่ไปเอาของหลังร้านมาเติมอ่ะ
อ๋อ อ๋อคอยเติมเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อไม่ให้ของมันหมดอ่ะถ้าของหมดแล้วก็
แล้วปกติพนักงานเซเว่นนี่เขาต้องแบบไปหน้าร้านแล้วบอกว่าเลขเข้ามาเลขเข้ามาอะไรอย่างงี้ไหม
เออมันก็มีแค่ช่วงบางช่วงที่เป็นโปรโมชั่นอ่ะ
อ๋อโปรโมชั่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อเราต้องแล้วฉันต้องบอกมาว่าสมมติเขามาซื้อของอ่าแล้วขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับอะไรอย่างงี้ไหม
เออเมื่ออย่างนั้นก็ได้นี่นี่ก็อันนี้ก็ขนมจีบเนี่ยซาลาเปาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคตาตาดันตาดันฉันชอบเพลงเซเว่นมากเลยนะเวลาแบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามาทำไงดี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 ลูกค้ามา
เออมันมันแบบจี้นี่อ่าแล้วเสียงเสียงเออ อย่าโลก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 เฮ้ยทำไงดีทำไงดีเออ
โอเค นายอย่าโลกนายทำงานมาหลายเดือนแล้ว
เออเออเขาจะออกว่าเออ
ลูกนายปิดเคาน์เตอร์อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยขอโทษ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 เฮ้ยเขาอยากเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้เขาอ่ะ
โอ้สอบถามหน่อยครับผม
อ่าว่าไงครับ
พอดีผมอยากได้ตุ๊กตาที่มันยอดฮิตในตอนนี้ครับ
ตุ๊กตายอดฮิตเหรอครับเป็นอ่าอ๋อก็อ๋อตรงนี้เลยครับผมเป็นตุ๊กตาอย่างนี้ถูกต้องไหมถ้าทำถูกต้องไหม
ถูกต้อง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 
อ่าถ้าตุ๊กตายอดฮิตก็แถวนี้เลยครับก็จะมีเป็นตุ๊กตาแบบโหบอกเลยว่าเพิ่งเอามาจากเมืองนอกเลยครับแบบสั่งทำไปพิเศษเลยฮะ
อย่าลืมเสนอโปรโมชั่นอย่าลืมเสนอโปรโมชั่น
โปรโมชั่นดีๆตอนนี้ซื้อสามแถมสิบ
ไอ้ผ้าแถมสิบไปเยอะไป
อ๋อไม่มีอ๋อแล้วโปรโมชั่นคืออะไรฉันไม่รู้อะ
ซื้อซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแลกซื้ออีกหนึ่งในราคาที่ถูกกว่า
อ๋อ อ่ะถ้าซื้อหนึ่งตัวถ้าสมมติถ้าคุณซื้อหนึ่งตัวในราคาสามร้อยห้าสิบบาทแต่ตัวที่สองถ้าคุณจะซื้อต่อเนี่ยมันเหลือราคาสามร้อยห้า สามร้อย สามร้อยถ้วนครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองงั้นฉันเอาตัวนี้ตัวหนึ่งนะ
อ่าได้ครับผมแล้วก็อะไรอีกครับ
โอ้คิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูอ่ะน่าแฟนฉันน่าชอบฉันชอบสีเหลืองก็ชมพูนะเอาไป
อ่าโอเคแล้วครับผมก็ทั้งหมดราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะฮะ
ถูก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 สแกน
อ่านายคิดเงินนายคิดเงินนายคิดเงินอ่ารับเป็นสแกนจ่ายหรือโอนดีครับ
ได้ได้ได้
โอ้โอนเป็น TrueMoney Wallet
โอเคครับ
อ่าโอนที่ wallet
สแกนเลยครับ
สแกนเลยครับผมอ่ามี all member ไหมครับ
โอ้เอาเป็นเบอร์มีเดี๋ยวฉันกดเอง
อืมสแกนเลยครับ
อ่าเป็นไงถูกไหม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 ฉันทำถูกไหม
อืมทำได้ดีถือว่าทำได้ดี
เอออยู่แล้วอยู่แล้วไอ้น้องอ่าขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับนี่ครับของ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะไม่ต้องใส่ถุงลดโลกร้อนนะเออ
โอ้ยเขาเป็นคนดี
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
เอาเชิญครับผม
ขอบคุณครับเย้ลูกคนแรกผ่านได้แล้ว
เออถือว่าทำแล้ว ถือลูกค้ารายแรกทำเราทำได้ดี
แล้วในกรณีถ้าคนเยอะๆในร้านทำไมเนี่ย
อ๋อก็ก็ก็แค่มือมือไประวิงไง
ไปดูนะฉันดูก่อนมึงของมันจะหมดอ่ะแค่ฉันต้องไปเติมหลังร้านไปเนี่ย
เออเติมก็ได้นะ
อ่าโอเคหลังร้านตรงนี้เหรอ
นะ ใช่ใช่ใช่
โอเคเติมของ เอาล่ะหยิบตัวนี้กับตัวนี้อ่าที่ต้องสื่อมาแล้วก็ไปใส่ในลัง
ฮัลโหลครับเซเว่นเดลิเวอรี่ครับเดี๋ยวครับ
อ๋อมีคนมาส่งเหรอไอ้มีคนมาสั่งสั่งของเหรอจึ๊บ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 หนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคครับเดี๋ยวเตรียมของให้ครับ
ใส่เข้าไป โอ้มันใส่ยากจังเลยอ่ะ
ที่ที่ ที่อยู่หอในชั้นสี่ใช่ไหมครับโอเคครับ
อ๋อใส่ยากไอ้เคีย
แซมมี่แซมมี่ว่าไง
ฉันฝากอันนี้ใส่ในนั่นหน่อยดิมันใส่ยากอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันใส่ให้ เดี๋ยวฉันใส่ให้แซมมี่นายช่วยเตรียมของให้หน่อย
เออ มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนายไปส่งให้ด้วยนะเพราะว่าลูกค้าเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ่าได้ได้ได้มีอะไรบ้างอ่ะ
มีกล้วยกล้วยหวีหนึ่ง
มีกล้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วยอ่ะกล้วยอยู่
กล้วยอยู่ฝั่งนี้กล้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ข้างหน้าข้างหน้าฉันเนี่ย
อ๋อเออกล้วยอ่ะแล้วอีก
แล้วก็ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่ shelf เดียวกับกล้วยเมื่อกี้
เชลฟเดียวกับกล้วยโอเคแล้วก็
แล้วก็กล่องของขวัญชมพู
กองความสีชมพูโอ้ยเขาไปจับฉลากกันเนี่ยอ่ะแล้วไงต่อ
ใช่ใช่แล้วก็อะไรวะขนมปังน่าจะขนมปังนะมั้งขนมปังวะล่ะ
ขนมปังนี่เหรออันนี้นะ
ใช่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 
โอเคฟาร์มเฮาส์หนึ่งแล้วก็มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วเขาสั่งแค่นี้เดี๋ยวไอไอหอหอไหนวะไอหอตึกใกล้ๆเนี้ยอยู่เขาอยู่ชั้นสี่ห้อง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 สี่เก้า
อ๋อ สี่เก้าชั้นสี่ห้องสี่เก้าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันมา
รถอยู่ข้างๆโอเค
เออฝากเอาเอาของใส่ shelf ด้วย
ได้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 
โอเคชั้นสี่ห้องสี่เก้าชั้นสี่รู้สึกว่าจะตรงไปแล้วเลี้ยวขวาประมาณสักสองโลแล้วก็เลี้ยวซ้ายทีหนึ่งโอเคน่าจะถูกนะลองไปดู
Later.
อ่าน่าจะเป็นตึกนี้แน่เลยใกล้ๆนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่งของก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค จอดตรงนี้ เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยบอกให้เงียบ
อุ้ยโอ้ยสามีภรรยาตีแน่เลยเออน่าจะเป็นงั้นอะอ่าชั้นสี่หรอ อันนี้ชั้นอะไรแล้วอะแล้วมันขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อโอเคเขาบอก welcome โอเค ไม่มีพนักงานด้วยโฮปอินอ่าแล้วมันขึ้นลิฟต์ยังไงเนี่ยอ๋อมีบันไดโอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นหนึ่งนี่สอง อันนี้น่าเป็นสามโอ้ยเมื่อยเลย สี่อันนี้ห้องสี่สิบเก้าสี่สามเอ่อสี่สองสี่เอ็ดข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยสี่ห้าสี่สี่สี่เจ็ด โอเคถึงแล้วก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ
แป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลครับ อ๋ออ๋ออ๋อพอดีมี
อ๋อพนักงานเซเว่นสินะรีบๆมาฉันติดธุระอยู่
ได้ครับได้ครับอันนี้ขนมปังอันนี้นี่นี่จ่ายด้วยอ่าสแกนจ่ายแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยไปได้
อ่าเจอครับ โอ้ยปิดประตูใส่หน้าเลยเหรอ เฮ้ยฉันเข้าใจความรู้สึกเคียร์แล้วพอวันหนึ่งต้องมานั่งเจออะไรแบบนี้โอ้ผิดลงผิดทางผิดอีกต้องเจอลูกค้าที่แบบโอ้นิสัยไม่ค่อยดีอะเอาล่ะเอาล่ะทำงานเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านเลยเว้ยเราต้องไปทำงานต่อที่มาต้องทำให้ครบแปดชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงจำไม่ได้แล้วเคียร์ไม่ได้บอกไว้เฮ้ยโอเคก็แค่ทำต่อให้เสร็จแล้วก็ได้เงินสามร้อยกลับบ้านชิวๆเอาไปเติมเกมนี่แหละนะวิถีของมนุษย์ รายวัน จอดนี่แหละเอ้ยกลับมาแล้ว
เออกลับมาแล้วแซมมี่
เอออ้าวสวัสดีครับพนักงานเหรอ
ผมผม
ใช่ครับเปิดไงเนี่ยอ่ะอ่ะทำอะไรอยู่เหรอตำรวจมาไหมอ่ะซื้อของเหรอครับ
เออเขาถามเรื่องคนหายตัวไปน่ะฉันไม่รู้จัก
อ๋อใช่แล้วพอจะทราบหน้าตาผู้ร้ายคนนี้ไหม
ไหนผมขอดูหน่อยไหมได้ไหมครับเฮ้ยนายขอดูหน่อยอ๋ออ๋อไม่ใช่ผู้ร้ายนี่คนหายตัวไปเหรอครับเนี่ยหรือผู้ร้าย
อ๋อผมพูดผิด
น่าจะคนหายตัวไป
คนหายตัวไปนะครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับผม
แล้วเคยพบคนน่าสงสัยอะไรแถวนี้ไหมครับเช่นแบบว่าทำร้ายร่างกายกันหรือผู้ชายไว้หนวดหรือผู้ชายหน้าโล้นตัวใหญ่
ไม่เคยนะ
เออตะกี้ตอนที่ผมไปไอ้นี่นะครับอ่าไปส่งของที่หนึ่งจะมีตึกไอ้ตรงคอนโดตรงนู้นนะครับอพาร์ตเมนต์เก่าๆนิดนึงครับชื่อว่าอินอะไรนะไอ้โฮปอินนะครับเขาเหมือนจะมีเสียงเหมือนทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นมั้งครับผมไม่แน่ใจ
ไม่ฉันคิดว่าไม่น่าใช่หรอกเราไม่มีหลักฐานอะไรไปปราบปรามนะแซมมี่
ก็ลองไปเช็คหน่อยก็ดีมั้งครับผมว่า
อ๋อเหรอ
ไหนไหนขอดูรูปแซมมี่นายลองดูรูปดิมันมีอะไรวะน่ะ
ไหนรูปเหรออ่าเดี๋ยวฉันดูก่อนนะ
เออ
รูป
ผมผมไม่รู้จักผู้หญิงในรูปเลยนะครับผมแค่ไม่
ใช่ไม่รู้จักเลยนะครับเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
สายบน
อะไรวะ
สายบนตรงเนี้ยฉันเห็นเอ่อบนรูปฉันเห็นเหมือนผู้ชายคนที่มาสั่งของกับฉันนี่
มันก็แค่แค่ผู้ชายเข้าห้องน้ำไม่ใช่เออ
ไม่ใช่แต่ว่าเขามองกล้องนั่นนะดูดีๆดิเห็นไหมน่ะ
เออเขาจ้องไปที่ผู้หญิงแล้วแล้วนายรู้ได้ว่าอยู่ที่ไหน
รู้ดิ
เอามึงไปส่งของมานี่
ก็คน ก็ก็ที่ฉันบอกเออที่ฉันส่งของแล้วมีเสียงการทำร้ายร่างกายขึ้นตำรวจครับนั่นไปเลย
เอาเดี๋ยวเรางานมึงอะ
เออเดี๋ยวค่อยทำไป
เอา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 แล้วรูปไม่ใช่ของกู
อ่ะเออใช่ไหมเถอะ
เออไปเลยไปเลย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับนำให้ครับมันนั่งสองคนไม่ได้ครับตำรวจ
อ๋อเหรอแย่ละชิบหายละเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเออเดี๋ยวจ่าไปเอารถก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอเฮ้ยมาหรือยังเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณตำรวจครับเร็วกว่านี้ครับ
เออมาแล้วมาแล้วนำเลยหนุ่ม
อ่าเดี๋ยวตรงไปเลยครับเรื่อยๆเลยเพราะว่าจะมีคอนโดเก่าอยู่ข้างหน้าฝั่งนู้นเลยครับ
อ่าได้เลยได้เลยเอาล่ะไปเลยหนุ่ม
มาเร็วมาแล้วครับคุณตำรวจที่นี่ครับโรงแรมนี่เลยเอ่อคอนโดหรือโรงแรมผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะที่นี่ครับ
อ๋อได้เลยงั้นเดี๋ยว ฟังแผนชนะเจ้าหนุ่มเดี๋ยวฉันจะถือปืนอยู่หน้าห้องฉันคิดว่านั่นจะเป็นคนร้ายจริงๆถ้าเขามีพิรุธเมื่อไหร่ปุ๊บก็จัดการได้เลยนะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้แกไปนะแล้วแกก็บอกว่าแกเป็นตำรวจปลอมก็ได้อะไรเงี้ยเป็นอ่าเขาเรียกไงนะอ่า
อ๋ออ่าตำรวจสายลับหรือเปล่าครับอะไรประมาณนี้ตำรวจนอกเครื่องแบบ
อ่าใช่ประมาณนั้น
มาแล้วครับคุณตำรวจ อ๋อผิดทางครับผิดทางต้องลงข้างล่างครับลืมทางนี้ครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยแล้วก็ทางนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับผิดทางครับ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เร็วครับเร็ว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 ชั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นชั้นสี่ครับห้องสี่เก้า
สี่เก้านะถูกปะเนี่ย
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราอยู่ชั้นไหนวะเนี่ยสามป่ะสามมาดูกันอ่าอันนี้สี่อันนี้ครับห้องนี้นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยพร้อมไหมครับ
เอาล่ะตามแผนเดี๋ยวเข้าประตูก่อน
มีคนอยู่ไหมครับฮัลโหลมีคนอยู่ไหมฮะ
อ๋อมีเลย
พอดีผมเป็นตำรวจคุณได้ไปจับเอาละครับมาเลย
อย่าขยับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ย
เฮ้ยยังไงคุณตำรวจ
เอาละเอาละ
ไปไหนแล้วครับคุณตำรวจ คุณตำรวจห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าไม่หยุดฉันจะยิงจริงๆล่ะอย่าขยับเด็ดขาดวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอเคงั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันแจ้งหน่วยของฉันเรียบร้อยแล้วยังไงก็ขอบคุณเธอมากเลยนะกลับไปที่ทำงานได้ละ
อ๋อเอาเอาไว้เจอกันนะครับอุ้ยฉันโดนฟาดอ่ะเอ้ย โอ้ต้องไปทำแผลอีกเนี่ย โอ้ยทำไมคิยาไม่มาทำเองวะเนี่ยไม่เข้าใจ เอาล่ะเอาล่ะโอ้ยฝนตกด้วยแต่ว่าถึงแล้ว เฮ้ยจอดตรงนี้ก่อนละกันชึบ ชึบเฮียถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอเป็นไงบ้างวะ
เออคนร้ายโดนจับเรียบร้อยแล้วคนละสุดท้ายก็คนนั้นแหละที่ฉันเจอกับนั่นแหละคนร้าย
เอ้าแปลว่านายนายเป็นพลเมืองดีนี่นายจะได้รับเกียรติบัตรนะเฮ้ยนายเป็นฮีโร่
เออจะเป็นฮีโร่ ไม่เขาไม่ได้ให้เลยเลยเขาบอกว่าขอบคุณมาก
คำขอบคุณมันกินไม่ได้ไม่บอกเขาวะ
ก็อยากจะบอกอยู่นะเอานั่นนายเติมพวกกลมพวกกล้วยแล้วเหรอ
แต่เรียบร้อยแล้วสบายมากง่ายๆ
โอ้ยนั่นแหละที่ฉันจะบอกก็คือฉันไม่ได้อะไรเลย
เอ้ยนายเป็นฮีโร่ทำไมวะ
ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างไรเราก็เป็นฮีโร่ดีใจกันว่าครั้งหนึ่งเราช่วยตำรวจจับโจร
อืมนายชื่อผู้หญิงใช่ไหมเมื่อกี้ลูกคือผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงด้วยเมื่อกี้ แต่ผู้หญิงเขาสลบอยู่แต่ผู้หญิงเขาโดนมัดมัดตาอยู่ฉันก็เลยเขาก็เลยมองไม่เห็นว่าฉันเป็นความดี
ผู้หญิงจริงๆ นายทำเพื่ออะไรวะนายทำไปเพื่ออะไร
ทำเพื่อ อ่ากล้วยกับเอ่อเลมอนก็พร้อมขนมปังพร้อมแอปเปิลกล่องขวัญก็จะเป็นโซนแยกกันเนาะก็จะมีเป็นกล่องอาหารขนมปังแล้วก็ผลไม้แล้วก็อ่าพวกของทั่วไปแล้วก็ตรงนี้ก็มีรูปภาพมีน้ำดื่มขายมีนู่นนั่น
โอ้ อืม
มีแฮมเบอร์เกอร์โอเคก็พร้อมโอเคฉันจะทำฉันกำลังทวนอันนี้อยู่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างในร้านเราพอเขาถามว่าอะไรอยู่ไหนได้ตอบได้แบบทันทีเลยโดยไม่ต้องมานั่งหา
อืม ได้ทำอะไรอ่ะ อืมอืม จริงๆนายอู้งานไม่ได้นะรู้เปล่าฉันนายอู้งานแล้วก็วงจรปิดมันจับแต่ฉันเคยบางครั้งฉันแอบไปหลับหลังร้านก็โดนฉันโดนเลย
อ้าวฉันก็จะว่างงานทำไมล่ะ
เออก็บอกนายเผื่อไว้ก่อน
เออก็จริงโอ้ช่วงนี้ฝนตกนะอากาศไม่ค่อยดีแน่เลย
เอ้า
เฮ้ยไฟดับ
สามี
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
อ๋อไฟดับเฉย
ไฟมันก็ดับฉันว่าไฟไม่ได้ดับไฟเสียแน่เลยเพราะว่าบ้านอื่นก็ไม่ดับนะเนี่ย
โอ้เป็นแค่เฉพาะร้านเราเหรอ
ใช่ไหม โอ้ยไม่รู้อะตามนั้นแหละ
ฉัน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 เราเราเราโดนฆ่าได้เราโดนฆ่าได้ทำไมอ่ะ
เฮ้ย น่ากลัวชิบเป๋งเลย นายว่าร้านเราแปลกๆไหม
ก็ปกตินะก็ของก็อยู่วางเท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนอะไร
ใช่เหรอเขาไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนก็เท่าเดิมนะของนี่คือของสดและของเวฟของหวานอันนี้ของเล่นส่วนของเล่นนี่ของขวัญ
อ๋อ เออก็ก็ก็ถูกนะไม่ได้มีอะไรผิดเนาะ
มีโซนผลไม้ ขนมกินเล่นของหวานใช่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่รู้สึกผิดเองเปล่าวะร้านเราหลอนนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่คิดเอง อะไร
เสียงใครเคาะประตูหลังร้านอะไปดูดิ
ไม่ไม่ไม่เสียงลมฝนตกแซมมี่ฝนตกไม่ต้องไปดูหรอก
ไปดูดิไปดูแล้ว
มันจะมีไม่มีใครหรอกเชื่อกูดี เห็นไหม
ไม่มีจริงๆด้วยแต่ฉันเห็นได้เสียงมีคนเคาะประตูนะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่มีอะไรคิดเองอะไร
เฮ้ย กระจกแตกฉันจะออกไปดูเอง
แซมมี่ระวังนะอาจจะเป็นไอ้นี่โจรก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวมาดูแล้ว เลือด
อะไรเลือดอะไร
ข้างหน้ามีเลือดด้วย
มันมืดมันฉันมองไม่เห็นฉันมองไม่เห็น
นายดูดิตรงนี้ไง
โอ้เลือดใครอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ มีแต่พวกเราไม่ใช่เหรอเนี่ยร้านเนี้ยกระจกแตกตรงไหนวะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยมีเลือดจริงนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
โจโจรเหรอ
ดูดิก้อนหิน
เออว่า
กระจกแตกเลย เป็นรอยตัวบาดนะ
โอ้ นายระวังอะไรอ่ะ
มีหินออกมาด้วยนะเห็นไหมเนี่ย
แต่เดี๋ยวฉันไปดูกล้องวงจรปิดก่อนนิดนึง
ทิ้งเลยก้อนหิน คืออะไรอ่ะแต่นั้นเราใช้กล้องจับผี
ในกล้องวงจรในในกล้องวงจรมันไม่ไม่มีใครเพื่อนไม่มีใคร
หินมันไปเองเหรอ
ไม่ไม่รู
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเราทำไงอะ
้ อ่า ไม่รู้ไม่รู้อ่า
เก็บกวาดเลยเก็บกวาด
เก็บเก็บคนนี้มัน
เอ้ย
มัน มันมีกระดาษด้วย
ไหนกระดาษอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรอะ
นั่นดิ กระดาษเหรอหาเขาดูหน่อยมันเขียนว่าฉัน
อะไร
วางของไม่ตรงนะจากรุ่นพี่ชื่อบวยเออแล้วเขียนทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
รุ่นรุ่นพี่บวยเหรอ
แล้วจากเหรอ
ใช่เขาเป็นคนที่เข้ามากะก่อนฉันน่ะจริงๆตอนแรกเขาอยู่กะเดียวครับแต่ว่าที่นายเห็นหัวหน้ามาหัวหน้าเขาไม่ทำงานหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่ารุ่นพี่บวยอ่ะเกิดเกิดเกิดหายสับสูญไปอ่ะเขาก็เลยมาทำงานแทน้
เออ โอ ยที่ฉันอุตส่าห์แบบไม่ฟังโกเรดิโอช่วงนี้แบบหลบเรื่องหลอนยังเจอเรื่องหลอนอีกเนี่ย
แล้วประเด็นคือเราเจอผีใช่ไหม
ใช่เมื่อไหร่ไฟจะติดเนี่ย เยอะไฟติดทีเธอขอร้องล่ะรอไฟติดก่อน โอ้ยฝนเหมือนจะหยุดแล้วนะเคีย
เออ
โอ้ ยฝนหยุดแล้วแต่ไฟไม่ติดเลยฉันว่าต้องเป็นไฟที่ขาดแน่เลยเอ้า
เอ้า
มาแล้ว
ตีแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือการปล้น อย่าขยับ
โอ้โอ้แซมมี่อย่าขยับอย่าขยับ
ได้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 อยู่ไว้ฉันแอบก่อน
ฮ่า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 ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งฉันเพิ่งหนีมาได้พวกแกใช่ไหมที่มาฟ้องตำรวจอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ใช่เออคือสถานีครับคือคือคือตอนนี้ผม
อ่า อย่ามาตอแหล
ไม่ไม่ครับไม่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 คือคือเขา
ไอ้หนุ่มผมดำตาแดงอยู่ไหน
ไอ้หนุ่มผมตาแดงเออแป๊บนึงนะครับผมขอนึกก่อนผมนั่นแหละครับไม่ยังไม่ไม่
บอกมาเร็วๆเดี๋ยวนี้หนูแกเป็นเพื่อนของมันเพราะฉันจำได้ว่ามันเป็นพนักงานเซเว่นสาขานี้ที่ฉันโทรตามอีกไม่นานตำรวจคงมาจับฉันแล้วเพราะฉะนั้นฉันต้องเอาพวกแกไปลงนรกด้วย
ใช่ เออ ไม่ใช่ครับผม เออ ไอ้แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคือคุณอยากได้คุณเอาไปเลย
ไหนๆจะติดคุกแล้วไม่ต้องเพิ่มเงียบเงียบปาก อ่าฉันไม่ต้องการเงินสักบาทเดียวฉันต้องการแค่ศพของเพื่อนของแกเพราะมันทำฉันฉันแค้นมาก
สองสามฮึบ ฮึบเอ้ย
เอ้ยเอ้ยจับมันนะพี่มึงตกเก่าเหรอมึงเก่าเหรออืม
ฮึบ เอ้ย แค่ปืนมาปืนมาลบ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 
อืม โอเคโอเคอย่าขยับมึงขยับจริง
เฮ้ยฉันว่าไม่ต้องตีมาศพไปเลย
ว้า อืมอืมอืมเอานี่นะเอาปืนยิงทำไหม
นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วสวย แค่จะโหลดดิไม่ได้ไม่ได้ยิงคุณไม่ได้
ใช่ โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอันนี้ไว้ปืนใช้ไม่เป็นอ่ะอ้าวฝากหน่อยดิ
เอาละ เอาละครับเซเว่นสาขาเอ่อสาขาอะไรวะ
เออสาขาเจ็ดสาขาเจ็ดสาขาเจ็ด
เราสาขาแล้วแซมมี่ เราเราหาเราเซเว่นสาขาเจ็ดมีโจรบุกครับตอนนี้เราคุมตัวแล้วช่วยช่วยมาช่วยมาจับหน่อยครับโอเคครับรีบมาครับรีบมานะครับ
เร็วๆฉันคุมมันอยู่
เออมาแล้วมาแล้วโจรแล้วเสร็จแล้วเราเข้ามา
แม่งเอ้ยมันจะมาฆ่าฉันวะแก
มันจะไม่ละนี่เหรอโจรที่มันลักพาตัว
เออรออะไรบอกนี่แหละ
กูยิงแม่งเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ปืนอยู่ที่ไหนเก็บไว้ให้เขาด้วยนะหลักฐาน
ระวังนะระวังนะ
แต่พูดจริงก็เดี๋ยวจะอีกประมาณห้าทีก็หมดเวลากาแล้วเจ้านายไปไหนมาปะเนี่ยเมื่อไหร่เจ้านายนายจะมาเนี่ยจะได้
ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนกะ เขาบอกว่าตั้งแต่เช้าเดี๋ยวเขามาแล้วอ่ะ
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
อู้ตาย ตายตายยากซะด้วย
เอ้ยทำไมร้านฉันเป็นงั้นอ่ะ
โจรบุกครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
โอ้แม่งเอ้ยกระจกแตกกระจกแม่งเป็นพันเลยพวกแกเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนต้องทำงานฟรีทั้งหมดหนึ่งเดือน
หืม หืม
ร้านฉันพังเนี่ยเห็นไหมน่ะออกไปกลับบ้านแล้ว
โอ้ยเคีย ต้องทำงานฟรีหนึ่งเดือนเลยเหรอ
หืม หืม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าผมพวกผมไม่ได้ทำนะ
ไม่เชื่อก็มันจะปิดมันมันพัง
กล้องวงจรปิดก็มี โอเคครับได้ครับผมได้ได้ครับ
เคียรถมันประมาณกี่หมื่นเหรอเพื่อน
มา กูว่าน่าจะหลายพันอยู่ได้มืออยู่
ขายไหมเอาไปขายไหม
ไปไปไปแล้วดูไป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 เออไป
เฮ้ย รถกูรถกู
เออโดนพวกกู
ไปแล้วเว้ย
เอ้ยรถฉันเว้ย
ฮ่าบายบาย
เดี๋ยวนายวิ่งมาเร็วมันได้คนเดียว
รอ รอรอกูด้วยเดี๋ยวมาจับกู
แม่งเอ้ยตำรวจ